สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมนะครับจูเนียร์สมโภชน์คาร์เซ็นเตอร์นะครับและที่ผมยืนอยู่นี่คือสาขา จอหอโคราชนั่นเองนะครับผมและวันนี้ผมจะมารีวิวและขายรถหมดสัญญาคุณภาพดีและราคาถูกถูกนะครับผมไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ครับผมและมาต่อกันที่ผมในตัวรถดีกว่าว่ารถหมดสัญญาเนี่ยเป็นยังไงนี่คือสภาพเดิมๆของเขาเลยนะครับผมและผมบอกไว้ก่อนว่าผมมีเจ้าอันติสล็อตนี้ไว้หลายคันทีเดียวนะครับผมและมีจำนวนจำกัดเช่นกันนะครับผมสำหรับเจ้าอันติสนะครับตัวปี 2016 นะครับเป็นอันติส 1.6 แล้วเป็นตัว G ด้วยนะครับปี 2016 จะอยู่ราคาที่ 459,000 บาทไปเลยนะครับสำหรับล็อตนี้นะครับผมและปี 17 นะครับจะ อยู่ที่ราคา 479,000 บาทไปเลยนะครับผมต่างกันอยู่แค่ประมาณ 20,000 บาทนะครับผมปี 16 ปี 17 คุณลูกค้าสนใจปีไหนเลือกเอาได้เลยนะครับสภาพดีเหมือนกันทุกคันเลยนะครับแล้วบอกไว้ก่อนว่าผมมีฟรีให้ด้วยนะมีฟรีอะไรบ้างมาฟังกันครับฟรีค่าจับนะครับอันดับแรกเลยนะครับแล้วก็ฟรีค่าโอนนะครับผมแล้วบอกไว้ก่อนว่ามีฟรีภาษีฟรีพรบทุกอย่างเลยนะครับแล้วยังไม่พอผมมีของแถมอีกคือแถมสปาภายนอกนะครับผมสปาภายในนะครับยังไม่พอมีขัดเคลือบสีให้อีกนะครับยังไม่พออีกมีประกัน หลังการขายอีก2ปีนะครับผม2ปีเลยนะครับผมสำหรับรถล็อตนี้นะครับบอกไปก่อนว่ามีจำนวนจำกัดจริงๆยังไม่พอมี คนกระสินช่วงล่างให้ด้วยเอาผมแถมมานะครับผมไปดูกันว่าปี 17 เป็นยังไงปี 16 เป็นยังไงนี่ครับราคาจะรวมกันราคาจะไม่เหมือนกันนะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าล็อตนี้นะครับมีทั้งปี 16 และปี 17 นะครับผมนะสภาพมาแบบนี้เลยนะครับราคาในถูกที่สุดแล้วนะครับในบรรดารถนะครับและมีรับประกันหลังขายถึง2ปีเลยนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่า เข้ามาจับเข้ามาจองได้เลยนะครับที่สาขาจอหอโคราชนั่นเองนะครับผมแล้วบอกไว้ก่อนว่าถ้าติดต่อไม่สะดวกมานะครับผม นี่ครับมีเพจให้เลยนะครับผมเป็นเพจสมโภชน์คาร์เซ็นเตอร์รถมือสองสมโภชน์คาร์เซ็นเตอร์นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรที่ 063-525-7577 นะครับผม รถมือสองที่ดีที่สุดก็คือสมโภชนี่แหละนะครับ นะครับผมอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมนะครับอย่าลืมอย่าลืมอะไรครับผม <laughs> มาเอาตรงนี้ดีกว่าผมลืมแล้ว <laughs> อ่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนพอ ไม่ลืมแล้วมาต่อดีกว่านะครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร 063-525-7577 และเพจสมโภชน์คาร์เซ็นเตอร์นะครับผมด้านบนนี้เลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับหรือมาดูหน้าร้านที่สาขาจอหอนะครับและเจอกันนะครับท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมนะครับสวัสดีครับ